วันนี้เราเลือกเป็น MTC มา
อา
ก็จริงๆเป็นหนึ่งในตัวที่เราเลือกเป็น Momentum Trading
ครับ
นะครับในวันนี้ด้วย
ต่อเนื่องมา
แล้วก็จริงๆเป็นตัวที่พื้นฐานเราชอบอยู่แล้ว เรามองว่ากำไรไตรมาส 3 น่าจะทำ New High โต 4% QQ 15% Year on Year ที่
อืม
1,700 ล้าน
ครับ
นะครับ Loan Growth ยังแข็งแรงยัง Double Digit แล้วก็
ครับ
NPL ยังอยู่ในระดับที่ บริหารจัดการได้
อืม
NPL ไม่ได้ปักหัวลงแบบโอ้โหต่ำแต่ว่ายังอยู่ในบริหารระดับที่บริหารจัดการได้
โอ้ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
คุณภาพสินทรัพย์ดี
การตั้งสำรองมันจะไม่ได้แบบพุ่งขึ้น
ครับ
หรืออะไรนะยังลดลงจากปีก่อนนะครับก็ Q3 New High Q4 ก็ลุ้น New High ต่อ แล้วก็ภาพทั้งปีปีนี้อยู่ที่ประมาณ 7,100 ล้านที่เราคาดโต 20% ปีหน้าก็ยังโตระดับ Double Digit นะครับ 15-20% เนี่ยต่อปีเนี่ยยังคาดหวังได้สำหรับตัว MTC เพราะ Loan Growth เขายังดี แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์นี้
อืม
เงินคนละครึ่งก็จะเข้าแล้วเนาะ
ก็จะเข้า ครับ
ช่วงกลางสัปดาห์แล้วก็กนง.ก็ยังมีโอกาสที่ลดดอกเบี้ยอาจจะปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า
อืมแล้วก็
อีกสักครั้งหนึ่งอย่างน้อย
อืมแต่ก็เป็น
ก็จะเป็น
trend ลง
ครับใช่ดอกเบี้ยก็ยังเป็นเทรนด์ลง maximum คือลงอีก2ครั้งที่เราประเมินนะแต่อย่างน้อยๆต้องมี1ครั้ง
ครับ ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นก็ภาพรวมทั้งเศรษฐกิจในประเทศที่ฟื้นมาตรการกระตุ้นต่างๆรวมถึงดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะทำให้ MTC เนี่ยยังขยับไปต่อได้วันนี้ก็เลือกเป็นหุ้นเด่นต่อเนื่องนะครับเป้า56บาท
อา ครับใช่